สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทราน และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เพื่อเปิดโลกแห่งภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับสู่สายตาของคุณทุกสุดสัปดาห์นะครับ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ใช่เลยครับ แน่นอนนะครับว่าเริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เราก็มีหนังใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์หน้ามาแนะนำกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ มีให้คุณผู้ชมเลือกชมหลายเรื่องเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ What She Likes ครับ ฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่า say no โอ้โห
โอ้โห
ชื่อน่าสนใจมากนะครับมาจากหนังสือนิยายขายดีนะครับที่ตีพิมพ์เมื่อปี
ใช่ครับ
สองพันสิบแปด ครับ แล้วก็ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์สุดฮิตทางช่อง
อืม
เอ็น เอช เค สู่ภาพยนตร์รักวุ่นๆของสาววายกับหนุ่มเกย์ครับ ที่จะมาเรียกรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นให้กับคุณผู้ชมนั่นเอง
ของพี่มีความแปลก
ครับ
บางทีเรานึกถึงหน้านิโคลัสเคจเขามีหนังใหม่ มีคนทำหนังเกี่ยวกับตัวของเขาเอง
<laughs>
ชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่า The Unbearable Weight of Massive Talent
ครับ
ซึ่งชื่อไทยนี่ก็แปลก ค่านี่ล่ะ Nick fucking Cage
อืม
เราจะเห็นนิโคลัสเคจในบทบาทของดาราที่เราอยากจะเห็น คือบูระห่ำสุดบ้าเลยนะ
ครับ
แล้วคือการจับซูเปอร์สตาร์อย่างนิโคลัสเคจนั้นมาเป็นสายลับจำเป็น นั่นแหละคือเรื่องราวของนิโคลัสเคจมาเล่นด้วยตัวเขาเองครับ
อืม น่าสนใจมากนะครับ เรื่องราวของตัวเองแล้วก็เล่นเองด้วย
อืม
นะคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องไหนครับ สามารถไปดูรอบนะครับ เช็คตั๋วซื้อตั๋วกันได้ครับ ทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นั่นเองครับ เอาละครับ ก่อนจะไปช่วงแรกของรายการวันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้มาก เราต้องตัดใจให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ
นี่เลย นี่ของพี่เนี่ยนะ เป็นของกรินเดลวอล
กวินดูวาลใช่ไหมฮะ นี่เป็นแบบว่าไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์รุ่นแรก
อ่า ใช่
ของผมนี่เป็นของ
ถ้าพี่จะเสกพี่ก็จะบอกว่า
เสกอะไรฮะ
ขอให้เราสองคนรวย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 
โอ้สาธุครับ
อืม
มาไทยเฉยเลย <laughs> ส่วนของผมนี่เป็นไม้กายสิทธิ์ของอัลบัตดับเบิลดอร์อยากได้แบบนี้เนี่ยนะฮะ ของจริงของแท้ตอนนี้ในไทยไม่มีขายนะ
ถูกต้องครับ
ต้องส่งตรงมาจากอังกฤษเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ดูรายการของเราให้จบแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะครับ
อืม ใช่ครับ
เอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเราครับ ที่จะพาคุณไปเร้าใจกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะครับ รับรองว่าคอหนังคอบันเทิงเช่นคุณไม่ตกข่าวแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วนะครับพบกับช่วงแรกของเรา Celluloid Beat
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
นับว่าเป็น หนึ่งในดาวรุ่งที่
Olga first comes into contact with Anna.
ทุ่มสุดตัวที่สุดในวงการ
She finds it ridiculous that this man is willingly wanting to be a slave.
บันเทิงสำหรับนักแสดงสาว ร่างยาวอย่างอันยาเทเลอร์จอย
Their strength breaks
ที่เพิ่งฝากผลงานหนัง ฟอร์มยักษ์ เรื่อง The Northman ประกบคู่กับ
the cunning to break their minds. They're both there for different reasons, but she can see this bond that's going to really carry both of them through their own destiny.
Alexander Skarsgård เพราะล่าสุด สำหรับ บทที่เธอจะได้รับเล่นเป็นผู้บัญชามาร่วมแสดงด้วยค่ะ Furiosa มีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
The hell are you supposed to be?
ดูเหมือนว่าเราจะได้ฟินกันต่อกับ The Bat and the Cat ตามความคาดหมาย เพราะหลังจากที่ภาพยนตร์ Stand Alone เรื่อง The Batman ได้ออกโรงไม่นาน ด้านค่าย Warner Brothers ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่าจะเดินหน้าทำภาค สอง ต่อ นอกจากจะดึงพระเอกโรเบิร์ต แพตตินสันมารับบทเป็นอัศวินรัตติกาลคนเดิมแล้ว ผู้กำกับแมตต์ รีฟส์ก็จะกลับมาทั้งเขียนและกำกับการแสดงอีกด้วยค่ะ The Batman ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ Warner Brothers ได้กลับมาฉายหนังในโรงภาพยนตร์อย่างเดียวอีกครั้ง นับตั้งแต่ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด และฉายผ่านทั้งโรงและระบบสตรีมมิ่งอย่าง เอช บี โอ Max พร้อมกัน
Boy, you're everything they say.
โดย The Batman สามารถโกยรายได้ทั่วโลกกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐภายใน สี่สิบห้า วันหลังเข้าโรง ก่อนที่จะออกโรงและฉายผ่าน เอช บี โอ Max กันต่อ งานนี้ผู้กำกับ Matt Reeves ได้เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้กลับไปสู่โลกนี้อีกครั้งสำหรับการไปต่อของ The Batman ส่วนวันกำหนดฉายก็ยังไม่ระบุ งานนี้แฟนๆ ก็คงมีความหวังแล้วละสิคะ ว่าบทที่ถูกตัดไปของ Barry Keoghan ที่รับบทเป็น The Joker จะกลับมาภาค สอง หรือไม่ก็ต้องติดตามกันค่ะ ผ่านไปนานกว่า สาม ปีกว่าภาคต่อของภาพยนตร์ rom-com Feel Good อย่าง Crazy Rich Asians จะได้เดินหน้าต่อ หลังจากที่คว้าตัวนักเขียนชาวออสซี่เชื้อสายจีนอย่างเอมี่หวัง มานั่งแท่นเขียนบทเป็นผู้เดียว โดยเอมี่หวังก่อนหน้านี้ได้กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Birch ที่ออกฉายผ่าน Facebook Watch แถมยังเคยได้รับรางวัล Cannes Lions Award ในปี สองพันสิบแปด สำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่อง Unnatural อีกด้วย และการที่ค่ายจ้างนักเขียนคนเดียวก็เพราะน่าจะเข็ดจากเหตุการณ์ดราม่าเมื่อปี สองพัน สิบเก้า เมื่อ Adele Lim นักเขียนภาคแรกได้ถอนตัวออกจากแฟรนไชส์นี้ เนื่องจากได้ค่าตัวไม่เท่ากับ Peter Chiarelli ที่ร่วมมือเขียนภาคแรกด้วยกัน โดยหลังจากที่เธอลาออกก็ถูกค่ายดิสนีย์ดึงตัวไปเขียนบทให้กับแอนิเมชันเรื่อง Raya and the Last Dragon ทันที ในส่วนของภาคต่างๆในแฟรนไชส์นี้ก็ตามหนังสือขายดีของเควินควานภาค สอง มีชื่อว่า China Rich Girlfriend และภาค สาม Rich People Problems ซึ่งเป็นการต่อยอดความสำเร็จถล่มทลายของภาคแรก ที่นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในรอบหลายๆ ปีที่มีแต่นักแสดงชาวเอเชียล้วนแล้ว ยังโกยรายได้งามๆในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ โดย China Rich Girlfriend จะเป็นการดึงนักแสดงเดิมกลับมาอย่างแน่นอน ผ่านการกำกับการแสดงของ John M. Chu ค่ะ
โอ้โห
อืม
สุดสัปดาห์นี้ข่าวฮอตฮอตทั้งนั้นเลยแต่ฮอตไปกว่านั้นเนี่ยไม้กายสิทธิ์เนี่ยจะเป็นของคุณณบัดนี้อย่าลืม
ครับผม โอ้ย ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของภาพยนตร์รักนะฮะจากประเทศญี่ปุ่นครับ It's a Flickering Life มาฝากกันสักครู่เดียวครับ